หนึ่งสองสามครับผมสวัสดีครับ
เอาผมเปิดตั้งนานละ สวัสดีครับ
ครับ ก็สำหรับ FC นักรบด่านเถื่อนนะฮะใครที่ติดตามเคสของสภ.บ้านฉางนะครับ ในกรณีที่ร้อยตำรวจเอกท่านหนึ่งนะครับ แจ้งความว่าน้องน้ำหมิ่นประมาทนะครับแต่ ท่านไม่ได้ดูอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับการปฏิบัติหน้าที่ของท่านมันถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่า ขั้นตอนการปฏิบัติมันถูกต้องหรือเปล่าท่านมีอำนาจทำจริงหรือเปล่านะครับ ก็สู้กันไปคนละหมัดนะฮะ ท่านแจ้งเราเราก็แจ้งท่านนะครับ ส่วนพนักงานสอบสวนวันนี้นะครับหลังจากที่
รับเลยก็ได้
สอบปากค
โหลแป๊บนึงได้ไหม
ำแล้วก็ เสร็จแล้ว
กำลังสรุปอยู่
นะครับ ให้ ออกเร่งรับคดีให้ท่านบอกว่า ต้องคุยกับผู้กำกับก่อนก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดำเนินตามขั้นตอนของเราเดี๋ยวเราทำหนังสือร้องเรียนไปทีหลังนะครับ มันเป็นระเบียบของ เรียกว่าของอะไรของโรงพักนะครับการที่มีบุคคลมาแจ้งความนะครับ ต้องออกเร่งรับคดีให้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่ออกเร่งรับคดีเนี่ย ถามว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ คดีไม่คืบหรือว่าไม่เดินหน้าหรือเปล่ามันเป็นไปได้ครับ นะฮะ
เดี๋ยวนะคะ
แจ็คแจ็คไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ครับป๋า
มันเป็นคดี157เขาไม่มีสิทธิ์ออกเลขคดี
อ๋อ
เขาไม่มีสิทธิ์เขาสอบสวนแค่30 วันเขาไม่มีสิทธิ์ออกเลขคดีเขาจะต้องส่งไปปปช เขาทำถูกแล้ว
อ๋ออันนี้
พนักงานสอบสวนทำถูกแล้วเขาไม่มีอำนาจออกเลขคดีนะ
อ๋อโอเคครับผม
โอเคนะเข้าใจ
ครับผมครับผม อ๋อโอเคตามนั้นนะฮะ ก็คือเราแจ้งร้อยตำรวจเอกนะระดับร้อยตำรวจเอกเป็นชั้นสัญญาบัตรเนาะเดี๋ยวเขาทำเรื่องส่งไปปปชนะครับ เดี๋ยวส่วนหลักฐานเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามายื่นทีหลังเนาะ ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะครับก็คือน้องน้ำผู้เสียหายนะครับ ก็เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะพี่
นะครับ
จากที่แบบเครียดมาหลายวันแล้วค่ะ
อืม
ค่ะก็เลย อ่า นั่นแหละค่ะติดต่อไปทางพี่แจ็คกันเลยค่ะให้ช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
ก็
ก็ขอบคุณพวกพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานแล้วพวกป่าเกรียงไกรอะค่ะ
ครับกลุ่มนักรบดันเถื่อนนะฮะ
ค่ะขอบ ค่ะ
ครับทุกคนเป็นกลุ่มนักรบดันเถื่อน
ค่ะ
นะครับ โอเคเนาะตามนี้นะครับก็มีสมาชิกกลุ่มนักรบดันเถื่อนชลบุรีระยองนะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงเดี๋ยวป๋าจะไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวเอาออกตามนี้เลยเดี๋ยวจะปิดไลฟ์สดแล้วครับขอนิดเดียวครับ
ค่ะ
พี่ เอ่ยชื่อเลย
ผมแซมครับ
คุณแซม
นรกด่านเถื่อนชลบุรีระยองครับ
ครับผมแล้วก็ด้านหลัง
ผมสมเด็จแก้วพิมพาครับ
ฮะอยู่
ขับรถด่านเถื่อน อยู่โป่งสะเก็ดครับ
ระยอง
เขตระยองชลบุรีครับ
แล้วก็ด้านหลังผมเป็น
สวัสดีครับผมพันนาพุ่มเนียงครับ
ครับเอาหลายๆคนรู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
ไม่รู้จัก บอกได้เป็นนักรบด่านเถื่อนกลุ่มไหนบอกหน่อยบอกหน่อย
ชลบุรีระยองครับผมเป็นหลายกลุ่มฮะ
อ๋อ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับสมาชิกท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ไม่เป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองนะครับโซนเนี้ยจะมีกลุ่มของพี่พนาแล้วก็สมาชิกอีกหลายๆท่านที่อยู่ณที่นี้และอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มานะ
กลับไปแล้ว2 คน
ก็มีพี่สิริชัย
ศรีชัยกับ
กับ ไพวัน
ไพวัน
สองคนมาแล้วแต่กลับไปแล้วนะครับก็ตามนี้นะฮะเดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้า เดี๋ยวป๋าจะสัมภาษณ์สด น้องน้ำอีกทีนึงในรายการนะครับส่วนเคสนี้ที่สภ.บ้านฉางนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขออนุญาตเดินทางกลับนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณ
ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้ว
ขอบคุณ FC ทุกๆคนที่เดินทางมาให้กำลังใจที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ